อยากสร้างตัวตนให้เป็นที่รู้จัก บ่งบอกถึงอาชีพการงานธุรกิจต่างๆ ที่ทำให้เข้าถึงคุณได้มากยิ่งขึ้น เพียงแค่คลิกเดียว ไม่ใช่การปริ้นนามบัตรกระดาษแล้วเอาไปแจกนะครับ แต่เป็นนามบัตรออนไลน์หรือที่เรียกว่า Dig Link ลิงก์ที่สามารถออกแบบนามบัตรดิจิทัลได้ตามที่ตัวเองต้องการ สามารถใส่ได้ทั้งคลิปวิดีโอ ลิงก์ไปยังทุกช่องทางที่เราต้องการนำเสนอ หรือช่องทางการติดต่อ ที่ทำให้การติดต่อธุรกิจของคุณเป็นไปอย่างง่ายดายไม่ซับซ้อนและรวดเร็ว เราไม่ต้องพกนามบัตรหรือวิ่งแจกนามบัตรทีละคน เราแค่มีนามบัตรออนไลน์หรือ Click Link แค่เราเอาแปะไว้ช่องทางออนไลน์ หรือส่งข้อความผ่านช่องทางออนไลน์ของเราครับ เพียงเท่านี้ครับลูกค้าก็สามารถเข้าถึงตัวตนของเราได้ และตัวนามบัตรออนไลน์ครับยังเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับตัวคุณเพิ่มมากยิ่งขึ้น ด้วยข้อมูลที่คุณใส่ไปใน Click Link นั่นเองครับ และนี่นะครับคือการสร้างตัวตนแบบนักธุรกิจในยุคดิจิทัล